ลูกสาวเตรียมตัวจะไปเรียนต่อนักศึกษาจะไปเรียนต่อไปศึกษาต่อ นะคะ เปิดเทอมแล้ว อ้าวตัวอะไรนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาจะไปแล้ว เขาจะไปแล้ว โอ้ยง่วงเขาจะไปเรียนต่อแล้วเนี่ยตัวเองเรียนไหมเนี่ยโอ้ย เบลล่านอนน้ำลายไหลอะ <laughs> นอนน้ำลายไหล ถึงสนามบินแล้ว สนามบินสนามบิน รถเครื่องบิน เห็นเครื่องบินแล้วจะไปไหนดีจะไปไหนดี สนามบิน Oslo อุ้ยอุ้ยทำไมอะไรอ่ะ Har du sett på noe?
Nei, det sklei vel der sånn.
โอ้
Jeg hadde tenkt å kjøre ut han der.
ฝนก็ตก โอ้ ทอมมี่ขับรถชนอะไรนะ ไม่มีเวลาแล้ว ฝนก็ตก ไปไปไป ฝนก็ตกนะคะ อุ้ย ไปผิดทางแล้ว โอ้ย รีบรีบรีบ ฝนก็ตก รีบมาก รถติด โอ้ย รีบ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  นี่นะคะ ดีนะคนไม่เยอะวันนี้คนไม่เยอะ มาถึงสนามบินแล้วนะคะ รอเช็คอิน จัดการกระเป๋า ก็มีข้างนอกมีรถบัสมารับส่งเนาะ สนามบินก็ไม่ใหญ่นะคะ ไม่ใหญ่เท่าสุวรรณภูมิเนาะ อ๋อแต่ อันไหน อ๋อ นี่ อันนี้ นี่ โอเค
Mm.
ไป กลับ ไปทำงาน เดี๋ยวเราจะไปจ่ายค่าจอดรถนะคะ จะหมดไปเท่าไหร่เนาะ นี่คือบริเวณสนามบิน Oslo เมืองหลวงของประเทศ Norway นะคะ ฝนตกนะวันนี้ โอ้ เท่าไหร่อ่ะ 40 โครน เพราะเราจอดแป๊บเดียวเนาะ เราไม่มีเวลาจอดนานนะคะ เพราะต้องรีบกลับไปทำงานเนาะ ไปค่ะ นั่นน่ะ
Nei, det sklir da, vet du, ned kanten.
ฝนตก ไปจ้า โอ้ยเครื่องบินขึ้นแล้วนั่นน่ะ อันนั้นลำเล็กเนาะ ลำเล็ก โอ้ไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้ส่งลูกสาวเช็คอิน เข้าไปในสนามบินแล้วนะคะ ก็ โอ้ยแทบจะ รีบรีบมากรีบมากนะคะ เพราะว่า มีเวลาน้อยเนาะ รถติดนะคะ รถติด ฝนก็ตกด้วยนะคะ ก็ บรรยากาศก็ เย็นๆเนาะฝนตกรีบกันเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะนางก็รอบินเนาะไปศึกษาต่อไปเรียนต่อที่ เมืองเหนือของประเทศ Norway นะคะ เราก็กำลังเดินทางกลับไปทำงานนะคะ หวังว่ารถไม่ติดเนาะหวังว่ารถไม่ติดตอนขามาเราเห็นติดเยอะมากนะคะ ติดรถติดยาวมากดูสิโอ้ ตายตายตายโอเคค่ะ แล้วเราก็มาลุ้นกันว่าภาเปียจะไปทำงานทันไหมคะ นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะอุ้ยรถติดยาวมากเลยอ่ะ จะไปทันทำงานไหมนะเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:40นะคะ เราก็จะ เข้าทำงาน สี่ทุ่ม 15นะคะ รถติดยาวมากเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โอ้ ตาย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  จะใช้เวลากี่ชั่วโมงถึงจะ ผ่านตรงนี้ไปได้นะ ฉันจะต้องไปทันทำงานนะ มาลุ้นกันว่าภาเปียจะ เข้างาน ทันหรือเปล่านะคะถ้ารถติดแบบนี้ใช้เวลา เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะคะ ปะโต้รถติดอย่างกับกทมเลยเนาะ กรุงเทพมหานคร อันนี้มัน ที่นี่มันเมืองหลวงอะมันก็ต้องติดเป็นปกติเนาะ รถมาจากสนามบินเยอะนะรถติด โอ้ยขอให้ไปถึงทันการทำงานนะคะไปลุ้นกันค่ะ ฝนตกก็ยังมีคนเดินออกกำลังกายอีกเนาะ มันไม่ชัดน่ะ อย่างนี้ไหม ก็ไม่ได้ ไม่ชัด โอ้ ดูบ้านมันอยู่บนภูเขา ทุกซอกทุกมุมบนภูเขา เห็นหมด วิวทิวทัศน์สวยนะใครอยู่ข้างบนนู่นน่ะบนภูเขานู่นน่ะ เสียดายฝนตกมันไม่ชัด เห็นไหมบ้านอยู่บนภูเขานู่น ทุกซอกทุกมุมมีแต่บ้านนะคะ นี่ก็เป็นแม่น้ำเป็นสะพานเนาะ
Nei. Nei.
ฮะ
Skal sjá det oppe.
อุ๊ย เขาทำอะไรอ่ะ
Ok.
ไฟไหม้เหรอ โอ้ดูบ้านดูตึกเขากำลังสร้างอยู่บนภูเขานู่นบนยอดเขานู่นนะ เป็นตึกเป็นอพาร์ตเมนต์บนภูเขาเลย ฝรั่งนี่ เขาสุดยอดเลยเนาะ
Det var bare jobber. Kanskje bare jobber.
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ สร้างบ้านสร้างตึกบนภูเขานู่นน่ะ โอ้ย นั่นน่ะ เขากำลังทำความสะอาดถนนหรือเปล่า ควันขึ้นเลย
Mm.
โอ้ย ทำอะไรอ่ะ
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
ฮะ
I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
I think it's hard how we always wait another day. How we watch things that kids walk away.
ไปค่ะทำงานกัน
Let's live down by the water,
วันนี้เราจะใช้
watch it come and go home.
ลิฟต์
I wish we were bold to like sail away.
ใช้ลิฟต์นะคะ
I just don't wanna care.
ใช้ ลิฟต์
Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up on that.
มาถึงแล้วมาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ก็มาถึงตามเวลาเป๊ะๆนะคะ เริ่มทำงานแล้วนะคะ ก็ไม่สายแล้วก็ไม่ช้า แล้วก็ไม่เร็วนะคะก็มาถึงที่ทำงานแล้วเนาะจ้ามาถึงตามเวลาเป๊ะๆเนาะจ้าก็ไม่ได้มาสายนะคะ มาตรงต่อเวลาเป๊ะๆนะคะรถก็ติดเนาะจ้ะแต่ติดไม่ยาวหรอกจ้ะเพราะถนนเขาทำทางเนาะจ้ะก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามช่องภาเปียไลฟ์สตอรี่นะคะ นี่แหละจ้ะชีวิตประจำวันเนาะจ้ะก็ทำงานไอ้นู่นไอ้นี่เนาะชีวิตประจำวันเนาะโอ้เสือทำไมมันเบียวๆอย่างกับนี่นอนหรือว่าของมันเต็ม <laughs> รีบแต่งตัวเนาะจ้ะโอเคค่ะ ขอทำงานต่อนะคะ บ๊ายบาย